เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่สี่สิบ อีจือถงและเหลิงหมัวมัวชนเข้าด้วยกัน ไม่ง่ายเลยกว่าที่เสี่ยวเหวินและเหลิงหมัวมัวจะประคองเจ้านายตนขึ้นมาได้ทว่าเพราะความโกรธ อีจือถงจึงผลักนางทั้งสองออก แล้วโผเข้าหามู่อิงซี แต่ขณะกำลังก้าวเท้า มองเห็นอีกฝ่ายยกมือขึ้น จ้องมองนางเขม็ง ระหว่างนิ้วชี้และนิ้วกลางของมู่อิงซี มีเข็มเงินวาววับหลายเล่ม บนเข็มเงินยังมีหยดน้ำสีดำมันคลับ เห็นได้ชัดว่าเข็มนี้เคลือบพิษไว้ นางกลืนน้ำลายลงคอ จากนั้นก็ไม่กล้าก้าวขาอีกแม้แต่ก้าวเดียว ถอยไป มู่อิงซีจ้องมองอุ๋ยจือถงที่ขวางทางอยู่ด้านหน้า ส่งเสียงเตือนเยือกเย็น เลิงหมัวมัวหวาดกลัวเข็มพิษในมือนาง กังวลว่าจะทำให้อุ๋ยจือถงบาดเจ็บ จึงรีบเดินไปดึงผู้เป็นนายออกมา มู่อิงซีเดินผ่านพวกนาง พยุงเถาเอ๋อที่หัวหมุนจนหลงทิศ เปิดประตูห้อง เสียงโครมที่ดังขึ้น เป็นเสียงปิดประตูใส่หน้าพวกนาง พระชายา ท่านได้รับบาดเจ็บหรือไม่ หลังจากเถาเอ๋อคืนสติ ก็กุมศีรษะที่ปูดบวมไว้ แต่ยังคงกังวลใจว่ามู่อิงซีได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ข้าไม่เป็นไร แต่เจ้าสิ หน้าผากชนจนบวมปูด นั่งลง ข้าจะทายาให้ มู่อิงซีส่ายหน้า เปิดกล่องยาออก นำผ้าฝ้ายและขวดยาออกมา เอาผ้าฝ้ายชุบยาเช็ดหน้าผากให้นาง พระชายา บ่าวทำเองเพคะ มู่อิงซีบังคับให้นางนั่งลงบนเก้าอี้ ขมวดคิ้วแน่น นึกถึงตอนที่ทะเลาะกันเมื่อครู่แล้วต้องทอดถอนใจ อาศัยอยู่กับอีจื่อถงในเรือนเดียวกัน เป็นจริงดังที่คาดไว้ว่าต้องเกิดเรื่อง จากเมื่อก่อนแค่มีปากเสียง ตอนนี้ถึงขั้นลงมือลงไม้ อีกทั้งเมื่อครู่ ภาพที่เธอมองเห็นในดวงตาของสาวใช้ผู้นั้น ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ปกติ ภาพนั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อไร ปิดฝากล่องยา ขณะหมุนตัวกลับ เธอจงใจมองเข้าไปในดวงตาของเถาเอ๋อ แต่มองไม่เห็นสิ่งผิดปกติ ในที่สุดก็ถอนหายใจ ความเป็นความตายของผู้อื่นเกี่ยวอะไรกับเธอ เถาเอ๋อระยะนี้เจ้าจงหลบเลี่ยงสาวใช้ของอุ๋ยจื่อถงให้ไกลหน่อย เข้าใจหรือไม่ เธอมองไม่ออกถึงช่วงเวลาของภาพทำนาย สุดท้ายจึงคิดว่าเตือนเถาเอ๋อไว้ดีกว่า ภาพอนาคตที่เห็นเป็นอีกเรื่อง ใครจะรู้ว่านี่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ชีวิตคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คนอื่นรอบตัวก็เปลี่ยนแปลงตาม บ่าวทราบแล้วเพคะ เถาเอ๋อพยักหน้ารัวโดยไม่ต้องคิด ถึงพระชายาไม่เตือน ตัวนางเองก็จะหลบหลีกห่างจากพวกนางให้ไกล พวกนางมีคนเยอะ หากไม่มีพระชายาปกป้อง แน่นอนว่านางย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่าย คิดถึงตรงนี้ เถาเอ๋อก็เบ้ปาก รู้สึกน้อยใจแทนเจ้านายตน พระชายา พระชายารองมีสาวใช้สองคน ยังมีหมัวมัวอีกหนึ่งคนไว้คอยรับใช้ โม่อิงซีเพียงมองก็ดูออกถึงความคิดนาง หัวเราะกล่าว เถาเอ๋อ เจ้ารู้สึกว่าเจ้าคนเดียวดูแลข้าไม่ไหวหรือ มิใช่เพคะ บ่าวมิได้คิดเช่นนั้น พระชายา ปกติท่านก็ไม่ได้ให้บ่าวทำอะไร บ่าวว่างจนเบื่อ จะดูแลไม่ไหวได้อย่างไร เถาเอ๋อโบกมือไปมาติดต่อกัน แท้จริงแล้วตั้งแต่ได้รับหน้าที่ปรนนิบัติพระชายา ส่วนมากเจ้านายของนางมักทำอะไรด้วยตนเอง ไม่ได้ใช้ให้นางทำอะไรมากมาย อีกทั้งของกินที่อร่อยก็ไม่เคยลืมแบ่งให้นางด้วย ชาติก่อนนางต้องจุดธูปชั้นดีถวาย ถึงได้พบเจ้านายที่ดีเช่นนี้ อ้อ ว่างจนเบื่อ เช่นนั้นวันนี้เจ้านอนหลับพักผ่อนให้ดี พรุ่งนี้ไปที่ห้องหนังสือ บดยาเป็นผงแทนข้า มู่อิงซีฟังคำพูดนางแล้วก็ถึงกับคิ้วกระตุก ปกติเธอไม่คุ้นชินกับการเรียกผู้อื่นมาทำงานให้ แต่ในเมื่อเถาเอ๋อว่างจนเบื่อ ให้นางมาเป็นผู้ช่วยก็ดีเหมือนกัน เพคะ เถาเอ๋อพยักหน้ารับด้วยความตื่นเต้นยินดี ก่อนหน้านี้เวลาพระชายาปรุงยาจะไม่ให้นางไปรบกวนที่ห้องหนังสือ มู่อิงซียิ้มบาง บอกให้นางไปพักผ่อน ส่วนตนเองไปที่ห้องหนังสือ จัดการสมุนไพรที่นำมาจากร้านอี้เจินเมื่อเช้า ระหว่างทางได้ยินเสียงปิดประตูกระแทกลอยมาจากลานกว้าง ได้ยินเสียงสาวใช้ของอุ๋ยจื่อถงกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถในการปลอบใจเจ้านาย เธอเพียงส่ายหน้าและไม่ใส่ใจ ก้มหน้าก้มตาปรุงยาต่อ วันต่อมาขณะที่เถาเอ๋อยกอาหารมาให้ ใบหน้ายังคงตึง เพียงดูก็รู้ว่ากำลังไม่สบอารมณ์ มู่อิงซีมองแล้วถามด้วยความสงสัย ใครรังแกเจ้า ยั่วให้เจ้าโกรธละสิ หรือหน้าผากที่ชนยังเจ็บอยู่ พระชายา นี่ท่านไม่รู้เลยหรือ เมื่อครู่บ่าวได้ยินคนในจวนพูดกัน เมื่อคืนหลังพวกพระชายารองทะเลาะกับพวกเรา ก็เร่งไปเรือนทิศเหนือ โชคดีที่เมื่อคืนท่านอ๋องไม่ได้กลับจวน ท่านพ่อบ้านเก๋อห้ามนางไว้ นางก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ฟ้อง บอกว่าพระชายารังแกนางและสาวใช้ ยังพูดอีกว่าท่านไม่ยอมให้พวกนางอยู่ที่เรือนทิศตะวันตก เมื่อครู่ยังพาสาวใช้ไปที่เรือนทิศเหนืออีกครั้ง ไม่รู้ท่านอ๋องจะเชื่อคำพูดไร้สาระของพวกนางหรือไม่ เถาเอ๋อยิ่งพูดก็ยิ่งมีโทสะ แม้ว่าที่ทะเลาะกันเมื่อวาน พระชายาจะจัดการกับอีกฝ่ายอย่างดุดัน แต่เห็นอยู่ว่าเป็นเพราะพระชายารองลงมือก่อน พระชายาเพียงแค่เอาคืน หลังจากนั้นสาวใช้และหมัวมัวของนางยังโผล่เข้ามาช่วยรุมราวกับเสียสติ แต่ตอนนี้พวกนางที่เป็นคนชั่วกลับวิ่งแจ้นไปฟ้อง มู่อิงซีเอามือเท้าคางเข้าสู่ห้วงความคิด อีจือถงโวยวายเพราะอยากย้ายออก หากเมื่อคืนเธอไม่ได้มองผิด ในภาพอนาคตนั้น สถานการณ์ที่เห็นยังคงเกิดขึ้นภายในเรือนนี้ ก็ดี หากนางหาทางเกลี้ยกล่อมให้โม่จิงอี้อนุญาตให้พวกนางย้ายออก ตัวข้าเองแม้อยากทำก็ทำไม่ได้ เถาเอ๋อถูกน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความไม่ใส่ใจของผู้เป็นนายทำให้สะอึกไป เป็นจริงดังคาด พระชายาของนางไม่ได้สนใจเรื่องนี้ ที่จริงพระชายารองย้ายออกไปได้ก็ดี ไม่เช่นนั้นคงจงใจหาเรื่องพระชายาอยู่ร่ำไป แต่ว่าพระชายาเพคะ เรือนนี้คือสถานที่ลับตาที่สุดในจวนอ๋อง เป็นเรือนที่แย่ที่สุด พวกนางย้ายไปก็ดี แต่ถ้าย้ายไปต้องได้อยู่เรือนที่ดีกว่าที่นี่แน่ เถาเอ๋อหน้ามุ้ยพึมพำอย่างไม่พอใจ ที่ต้องย้ายควรเป็นพระชายาของนางถึงจะถูก หากอีจื่อถงย้ายไป ข้าก็รู้สึกว่าที่นี่ก็ดี โมอิงซีเห็นท่าทางนางยังคงดูกัดกลุ่ม จึงตบไหล่นาง เมื่อคืนมิใช่รับปากว่าจะบดยาแทนข้าหรือ สักพักกินข้าวเสร็จก็ตามข้าไปที่ห้องหนังสือเถอะ หางานให้เด็กคนนี้ทำสักหน่อย วันทั้งวันจะได้ไม่ต้องมัวแต่คิดมาก เจ้านายและผู้ติดตามเข้าไปในห้องหนังสือ ผู้หนึ่งปรุงยา ผู้หนึ่งบดยา จากตอนบ่ายก็ยุ่งจนถึงฟ้ามืด และจนถึงดึกดื่น มู่อิงซีทั้งปรุงยาทั้งจดบันทึก เถาเอ๋อบดยา เอียงศีรษะมองดูตัวหนังสือบนกระดาษที่เธอเขียน แม้จะรู้จักเพียงไม่กี่ตัวอักษร ก็สามารถมองออกว่าตัวอักษรที่พระชายาเขียนกับตัวอักษรของแคว้นเป่ยโม่นั้นไม่เหมือนกัน พระชายา นี่คือตัวอักษรของดินแดนที่ท่านจากมาหรือ มู่อิงซียิ้มบาง ถือว่าใช่ เธอรู้ว่าที่เถาเอ๋อถามหมายถึงแคว้นตงชี แต่วิญญาณของเธอมาจากโลกปัจจุบัน เถาเอ๋อ หากเจ้าง่วงไปนอนก่อนก็ได้ มองสีท้องฟ้าแล้ว มู่อิงซีจึงบอกกับเถาเอ๋อ ให้นางช่วยงานมาครึ่งวัน นางคงเหนื่อยมากแล้ว บ่าวยังไม่ง่วง เถาเอ๋อส่ายหน้า เพิ่มแรงบดยามากขึ้น พระชายามีฐานะสูงส่ง ส่วนนางเป็นคนไม่มีความรู้ ตั้งแต่เล็กก็ทำงานหนักมาโดยตลอด ในเมื่อพระชายายังไม่บ่นว่าตนเหนื่อย นางจะสามารถหยุดก่อนได้หรือ ได้ เจ้าบดยาพวกนี้เสร็จแล้วค่อยไปพักผ่อน ราตรีเงียบสงัด จู่ๆก็มีเสียงผิดปกติลอยมา มู่อิงซีที่แต่ไหนแต่ไรมีความระแวดระวังสูง ในเวลาอันรวดเร็วก็สามารถสังเกตเห็นได้ ท่าทางที่กำลังจัดปรุงยาพลันชะงัก สายตามองไปยังจุดสูงสุดของหลังคา นึกถึงเหตุการณ์ที่มองเห็นในดวงตาสาวใช้เมื่อคืนวาน ในใจพลันร้อนรน การกระทำรวดเร็วกว่าความคิด เธอเป่าเทียนในห้องดับลงอย่างรวดเร็ว วิ่งไปที่ข้างหน้าต่าง ค่อยๆปิดบานหน้าต่างเข้ามา พระชายา ภายในห้องจู่ๆก็มืดลง เถาเอ๋อนิ่งชะงักไป นางถูกการกระทำแปลกประหลาดของพระชายาทำให้ตกใจ พอเอ่ยถามก็ถูกปิดปากไว้ ชู่ อย่าเพิ่งพูด มีผู้บุกรุก โมอิงซีส่งสัญญาณให้ จากนั้นก็ดึงนางมาที่ประตูห้อง มองลอดผ่านรูประตู อาศัยแสงจันทร์สังเกตการดูรอบนอกเรือน เธอรู้สึกร้อนรนเล็กน้อย เรื่องในอนาคตที่มองเห็น มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเกิดขึ้นภายในคืนนี้ เปลือกตาเธอยังกระตุกอยู่ตลอด รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย นี่คือจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น จะเกี่ยวข้องกับเธอด้วยงั้นหรือ เถาเอ๋อพอได้ยินว่ามีผู้บุกรุก ก็ตกใจจนขาทั้งสองข้างอ่อนแรง หากไม่ใช่พระชายาห้ามส่งเสียง นางอาจกรีดร้องออกมาแล้วก็เป็นได้ ตอนนี้นางจึงรีบร้อนยกมือขึ้นปิดปากตนเองไว้ ไม่เป็นไร มู่อิงซีปลอบเสียงเบา หากเรื่องราวที่เธอเห็นไม่เปลี่ยนแปลง เถาเอ๋อก็จะไม่เกิดอันตรายผ่านไปครู่หนึ่ง ผู้บุกรุกชุดดำก็พลิกตัวลอยจากหลังคาลงมาที่ลานกว้าง จำนวนกว่าสิบคน พวกเขากระซิบกระซาบกัน จากคำสั่งของหัวหน้าคนชุดดำ ทั้งหมดแบ่งแยกกันออกเป็นสามกลุ่มโดยอัตโนมัติ กลุ่มแรกดูลาดเลา อีกสองกลุ่มลอบเข้าไปในห้องหลักทางฝั่งตะวันออกและตะวันตก มู่อิงซีกลั้นลมหายใจจดจ่อ โชคดีที่คืนนี้เธอบังเอิญปรุงยาในห้องหนังสือ และพาเถาเอ๋อมาไว้ข้างกาย ถ้าหากตอนนี้ตัวเธออยู่ในห้อง อาจถูกพวกเขาจับไว้แล้ว ขณะกำลังคิด เธอได้ยินเสียงร้องด้วยความตกใจและหวาดกลัว ดังมาจากห้องของอุ๋ยจือถง เสียงลมหายใจสั้นขาดห้วง เพียงเฮือกเดียวก็หายไป อาศัยแสงเทียนสลัวภายในห้องนั้น เธอมองเห็นรอยเลือดอยู่บนกระดาษที่ประตู สักพัก คนชุดดำก็แบกร่างใครคนหนึ่งออกมาจากห้องหลักทางทิศตะวันตก ดูจากลักษณะรูปร่าง มองออกว่านั่นคืออุ๋ยจือถง ดูเหมือนนางจะสลบไปแล้ว คนชุดดำที่ลอบเข้าไปในห้องถัดไปหาใครไม่เจอ พวกเขาจึงรวมตัวกันอีกครั้งที่ลานกว้าง พี่ใหญ่ ตรวจสอบห้องหลักทางด้านทิศตะวันออกอย่างละเอียดแล้วไม่มีผู้ใด ประจวบเหมาะในเวลานี้ ประตูทางด้านข้างเรือนทิศตะวันออกก็เปิดออก เสี่ยวเฉียนที่กำลังหลับไหลไม่รู้เรื่องรู้ราว ถูกเสียงความเคลื่อนไหวจากห้องทางด้านข้างรบกวน นางขยี้ตาอย่างงัวเงีย พลางเปิดประตูออกมา พอเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นว่าตรงลานกว้าง มีผู้บุกรุกชุดดำเต็มไปหมด เจ้านายตนยังตกอยู่ในเงื้อมือพวกเขา นางตกใจจนความง่วงในตัวหายไปจนหมดสิ้น กรีดร้องเสียงหลง พระชายารอง คมดาบเยียบเย็นฟาดลงมา คำพูดของเสี่ยวเฉียนยังไม่ทันจะพูดออกมาครบ ก็หยุดชะงักไป ดวงตาโตที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเบิกกว้าง ทั้งร่างล้มลงไปทางด้านหลังทันที ลักษณะการตายของเสี่ยวเฉียน กับภาพอนาคตที่เห็นรวมเป็นหนึ่งเดียว มู่อิงซีรู้สึกถึงอาการตัวสั่นของเถาเอ๋อ เกิดความกังวลว่านางจะส่งเสียงร้อง จึงยื่นมือออกไปปิดปากนางไว้แน่น พี่ใหญ่ สาวใช้นางนั้น เรียกคนผู้นี้ว่าพระชายารอง คนชุดดำที่แบกหวีจือถงรายงาน นำคนทิ้งลงบนพื้น ในเมื่อไม่ใช่คนที่พวกเราต้องการ มิสู้ฆ่าทิ้งเสีย ไม่ แม้จะเป็นพระชายารอง ก็สามารถเป็นเบี้ยที่จะใช้ข่มขู่ได้ พากลับไป แต่จิ้นอ่องเล็กให้พวกเรานำตัวพระชายากลับไป สายลับแจ้งข่าวมาว่า คืนนี้นางอยู่ในจวน และอยู่ที่เรือนนี้ตลอด ตอนนี้แน่นอนว่าต้องอยู่ในห้องใดห้องหนึ่ง ตรวจดูแต่ละห้องให้ละเอียด หาตัวนางให้พบ ก่อนที่หน่วยลาดตระเวนของจวนอี้หวังจะรู้ตัว รีบหาคนให้พบแล้วเอาตัวไป นอกจากพระชายาอี้ คนอื่นก็ไม่ต้องไว้ชีวิต ขอรับ คนชุดดำหลังจากรับคำสั่งก็แยกกันกลับไปค้นหาตามห้อง ความสามารถในการฟังเสียงของมู่อิงซีนั้นยอดเยี่ยม เธอได้ยินบทสนทนาของคนชุดดำแปดเก้าในสิบส่วน ดูจากความอำมหิตของพวกเขา หากค้นหามาถึงห้องหนังสือ จะต้องไม่ปล่อยเถาเอ๋อไปแน่ ในหัวเธอคิดหาวิธีช่วยคนสนิทอย่างรวดเร็ว แต่เรือนทิศตะวันตกนี้เป็นที่ลับตาคนมากเกินไป นอกจากองครักษ์ลาดตระเวนตอนกลางคืนจะอยู่แถวนี้พอดี มิฉะนั้นจะเรียกขอความช่วยเหลืออย่างไรก็ไม่มีใครได้ยิน ผู้บุกรุกเองก็มีจำนวนมาก แม้ในมือเธอมีพิษมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถควบคุมพวกเขาได้ในทันที ไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง เธอจึงเลือกวิธีที่จำใจมากที่สุด มู่อิงซีสูดลมหายใจเข้าลึก ออกแรงทุบไปที่หลังของเถาเอ๋อ พระ เถาเอ๋อตาทั้งสองข้างกรอกขึ้น ร่างกายแข็งเกร็งล้มลง มู่อิงซียื่นมือรับร่างของนางไว้ นำนางไปซ่อนไว้ในตู้ในห้องหนังสือ จากนั้นจึงลุกขึ้น เปิดประตูออกไปอย่างเด็ดเดี่ยว แสงจันทร์สาดส่องลงมาที่หน้าประตู ภายใต้แสงสีเงินยวง มู่อิงซีในชุดสีขาวเรียบ อยู่ในสายตาของคนชุดดำ การปรากฏตัวอย่างฉับพลันของเธอ ทำให้กลุ่มคนชุดดำตกตะลึง เธอปิดประตูห้องหนังสือ เงยหน้าสบตากับหัวหน้าคนชุดดำ ในสายตาไม่มีความหวาดกลัวสักนิด มองดูเขาแล้วเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำ ข้าคือพระชายาอี้ ที่พวกเจ้ากำลังตามหา ข้าจะไปกับพวกเจ้า พูดจบ เธอก็เดินเข้าใกล้พวกเขาทีละนิด เป็นครั้งแรกที่ได้พบเจอคน ซึ่งหาเหาใส่หัว โดยไม่มีความหวาดกลัวเช่นนี้ ผ่านไปครู่หนึ่ง คนชุดดำที่เป็นหัวหน้าจึงเพิ่งมีการตอบสนอง ใช้ด้ามดาบเคาะไปที่หน้าผากของพวกพ้องแล้วร้องสั่ง พาตัวนางไป คนชุดดำเดินเข้ามาใกล้นาง ยกมือทุบหลังนางจนสลบ จากนั้นแบกขึ้นบ่า พลิกตัวลอยขึ้นไปบนหลังคา ใช้วิชาตัวเบาเคลื่อนไหวหายลับไปในความมืดของรัตติกาล ผ่านไปครู่ใหญ่ ในห้องทางด้านข้างอีกห้อง เลิงหมัวมัวล้มลงตรงมุมผนัง ทั้งร่างสั่นเทิ้มจนไม่อาจควบคุม นางพยายามลุกขึ้นหลายครั้ง ทว่าพอจะลุกขึ้นยืนขาก็อ่อนแรง ทรุดลงไปกองกับพื้นอีกครั้ง คืนนี้เป็นเวรเสี่ยวเหวินดูแลพระชายารอง เพราะได้ยินเสียงร้องของอีกฝ่าย เลิงหมัวมัวจึงสะดุ้งตื่น เคลื่อนตัวลงจากเตียง ทว่ายังไม่ทันได้เปิดประตู นางก็ได้ยินเสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวของเสี่ยวเชียน พอมองลอดผ่านรูประตู ก็เห็นร่างของเสี่ยวเชียนล้มหงายหลังลงไปกองกับพื้น นางก็ไม่มีความกล้าที่จะเปิดประตูเพื่อออกไปตายอีก นางที่หลบอยู่หลังประตู มองเห็นคนชุดดำถือดาบ ซึ่งมีเลือดหยดลงมา เดินมาทางห้องด้านข้างที่นางอยู่ เห็นเขากำลังจะเปิดประตู ใบหน้านางตกใจจนซีดขาว คิดว่าวันนี้ต้องตายแน่ ไม่คิดว่าก่อนที่คนชุดดำจะผลักประตูเข้ามา ก็ได้ยินเสียงพระชายาอี้ ดังมาจากห้องด้านข้าง พูดได้ว่าความเด็ดเดี่ยวองอาจกล้าหาญของอีกฝ่ายช่วยชีวิตนางไว้ ผ่านไปเนิ่นนาน นางจึงตะเกียกตะกายลุกขึ้นอย่างไม่มั่นคง เปิดประตูห้องออก พอกวาดตามองก็เห็นร่างเสี่ยวเชียน ที่นอนตายอยู่หน้าประตูห้องพระชายารอง ดวงตายังคงเบิกโตด้วยความหวาดกลัว นางตายทั้งที่ยังมีกังวล พอก้าวเข้าไปในห้องหลัก การตายของเสี่ยวเหวินก็ไม่ต่างจากเสี่ยวเชียน พระชายารอง ตามคนมาช่วย พระชายารอง เหลิงหมัวมัวล้มลุกคลุกคลานไปกับพื้นด้วยความตกใจกลัว ในที่สุดก็นึกขึ้นได้ว่าเจ้านายตนถูกลักพาตัวไป จึงกระเสือกกระสนขึ้นมา วิ่งถลาออกไปตามหาคน แสงแดดจ้าส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่าง พุ่งตรงมาในห้องที่ทั้งเล็กทั้งมืด ดวงตาที่กำลังค่อยๆลืมขึ้น ถูกแสงอาทิตย์ที่พุ่งมาโดยตรงแยงตา ทำให้ต้องหลับตาปีทั้งสองข้าง ครู่ใหญ่ถึงปรับตัวกับแสงนี้ได้ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง ในศีรษะรู้สึกขมุกขมัว พยายามออกแรงเบือนหน้าหนีไปทางด้านข้าง เพื่อหลบหลีกแสงอาทิตย์นั้น ไม่รู้ว่าตนเองในตอนนี้อยู่ที่ไหน ใช้เวลาชั่วครู่หนึ่ง ถึงนึกเรื่องราวก่อนที่จะสลบไปได้ออก นี่คือห้องที่ทั้งมืดและเล็กห้องหนึ่ง แสงเดียวที่มีมาจากหน้าต่างบานเล็กนั้น เธอพิงผนัง มือถูกมัดไพล่ไว้ด้านหลัง เท้าทั้งสองข้างก็ถูกมัด หันไปทางด้านข้างเห็นอีจื่อถงที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกันนั่งอยู่ไม่ไกล นางยังคงสลบอยู่ ทางด้านซ้ายมีเสียงกรานเคลื่อนไหวดังแว่วมาแผ่วเบา มู่อิงซีได้ยินเสียงพูดพึมพำที่เหมือนละเมอ จึงหันหน้าไปมองอย่างประหลาดใจ เสียงนั้นมาจากหญิงสาวที่แต่งกายเป็นชาย ซึ่งแอบหนีออกมาจากในวัง นางคือโม่อี้ซวน เห็นเพียงนางกำลังอ้าปาก คล้ายกำลังนอนอย่างสบายใจ ตุบ ร่างที่ถูกพันธนาการไว้ล้มลงบนพื้น ทำให้นางที่กำลังนอนหลับฝันตื่นขึ้นมา เออ โม่อี้ซวนที่ยังไม่ได้สติดีส่งเสียงครางเบาๆ น่าจะเจ็บจากการกระแทก หลังฟื้นขึ้นมาเห็นตนอยู่ในสภาพที่ยากลำบากอย่างชัดเจน นางก็พยายามดิ้นรนจะลุกขึ้นนั่งแต่ไม่เป็นผล ไอ้พวกโง่เง่าตาตุ่นที่ไหนกัน ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว กระทั่งเปิ่นกงจู่ก็ยังกล้าลักพาตัวมา กล้านักก็ออกมาให้ข้าเห็น มุมปากโม่อิงซียกขึ้นเล็กน้อย โม่อี้ซวนถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจ ทำให้นางเอาแต่ใจ ในสถานการณ์เช่นนี้จึงยังกล้าอวดดี หากมิใช่เพราะนางมีค่ากับพวกคนชุดดำ ไม่รู้ว่านางยั่วยุพวกเขาแล้วจะมีจุดจบเช่นไร เธอถอนหายใจ เมื่อวานในดวงตาของโม่อี้ซวนมองเห็นเพียงนางถูกจู่โจม ขันทีที่บังคับรถม้าถูกสังหาร และภาพที่นางถูกทำให้สลบ แล้วพาตัวไป หากค้นหาอย่างละเอียดอีกรอบ อาจมองเห็นตำแหน่งของสถานที่ที่พวกเธอถูกกักขังอยู่ เช่นนั้นก็จะสามารถหลบหลีกภัยครั้งนี้ได้ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ